ซินโดเลจ่อย กาลครั้งหนึ่งเหิงมาแล้ว ยังมีครอบครัวหนึ่งที่มีฐานะยากจน แม่ของซินโดเลจ่อยกำลังป่วยหนัก เพราะต้นเหตุเกิดจากความเจ้าชู้หลายใจของพ่อ
โอ้ ท่านแม่ ท่านแม่อย่าเป็นอิหยังเด้อ
โอ้ ชายจ่อยลูกรัก แม่บ่อยู่แล้วก็ดูแลตัวเองดีๆ เด้อ อย่าสิเจ้าชู้คือพ่อเจ้า
กูสิเอาเมียใหม่อยู่
ไม่ แม่สิว่าจั่งซี้ แม่ต้องไม่ตาย
โอ้ แม่เจ็บมากกดองแฮงเด้จ่อย เอื้อ อะ ตาย
โอ้ไม่ โอ้ไม่ มันบ่แม่น มันบ่ใช่
แม่มึงตายแล้วชายจ่อยเอ้ย
ท่านพ่อนั่นแหละ ท่านพ่อนั่นแหละที่เฮ็ดให้แม่ต้องตาย จะแม่นซาดเนาะ
นี่จ่อยอย่ามาพูดอย่างนี้อีกนะ นี่ไม่ใช่ความจริง พระย่อมรู้
มันจริงพ่อ
ขอให้พระทำโทษเจ้าอย่างหนัก
มีพ่อกับพ่อบ่เป็นตาสะแตก
เย้ย กูสิได้เมียใหม่แล้ว เย้ย และเมื่อแม่ชายจ่อยตาย พ่อของเขาก็บ่รอช้าเอาเมียใหม่ทันที โดยที่บ่สนใจความรู้สึกของจ่อย มื้ออื่นเมี้ยนเฮือนดีๆ เด้อจ่อย พ่อสิพาแม่ใหม่มาเปิดโต
หา นี่พ่อเอาเมียใหม่แล้วบ่
แม่นแล้วลูก ย้านลูกสิเหงาหั่นนะ
นี่ท่านพ่อเป็นบ้าแล้วบ่ แม่ตายบ่ทันฮอดชั่วโมง พ่อก็สิเอาเมียใหม่ทันที นี่ท่านพ่อเอาอิหยังเฮ็ดใจนี่
ฟ้าวเอา พ่อบ่อยากเห็นลูกเหงาน่ะนะ
โอ้ย จะแม่นซาดเนาะ
ลูกมีหน้าที่ดูแลแม่ใหม่ก็ดูแลไป เพิ่นบอกเพิ่นสอนก็เฮ็ดตามเพิ่นบอก อย่าดื้อเด้ล่ะ
เด้อ
เดี๋ยวมึงเจอฝ่ามือติดบ้องหู
พ่อแนวใดว่าเห็นคนอื่นดีกว่าลูก
ฟังมันเว้ากับพ่อแหม
เฮ้ย จ่อยบ่ขออยู่แล้ว
เออ ตายซะบักชั่ว
เป็นหยังจ่อยต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ แม่ก็มาจากไป พ่อก็ไปเอาเมียใหม่ทันที จ่อยยังบ่ทันทำใจได้เลย มันเป็นจั่งใดกับชีวิตนี่น้อ
นี่แหละครับ ชีวิตของซินโดเลจ่อย เบิ่งแล้วก็เป็นตาอีตนเนาะครับเนาะ แต่นี่มันเพียงจุดเริ่มต้นของชีวิตเขา เช้าวันถัดไป พ่อของเขาก็ได้นำเมียใหม่มาบ้าน และเมียใหม่ของพ่อเขาก็เป็นแม่หม้ายลูกติดสองคน คนหนึ่งชื่อบัก คนหนึ่งชื่อภาค รวมกันเป็นบักภาค ลูกจ่อยเฮ็ดหยังลูกจ่อย ลูกจ่อยเอ๋ย
บ่ขานบ่ได้ยิน
นี่ลูก นี่แหละแม่ใหม่ของลูก
เออ แม่ไผก็อย่าติหวา บ่ได้มักสักหน่อยเดียว
เรียกแม่สิลูก
ยังเหิง
เรียกอ้ายสองคนสิน้อง นี่ชื่ออ้ายภาค
ส่วนผมชื่อบัก
เออ ว่าจั่งใดบักภาค
หือ
เป็นหยังคือเอิ้นพร้อมกันวะ
ห้ามเอิ้นชื่อพวกเฮาพร้อมกัน
หา เป็นหยังล่ะ ติดลิขสิทธิ์บ่
อันทั้งสี่คนแม่ลูกลมกันแล้วเด้อ มื้อนี้พ่อไปเวียกก่อน พอดีมื้อนี้มีนัดกับสาวแอน่ะนะ
ค่ะคุณพี่ มันหมานเด้อค่ะ
ครับคุณเมีย
มันหมานเด้อพ่อเด้อ
และเมื่อพ่อหนีไป สามแม่ลูกก็ออกลายทันที
นี่ฟังเด้อบักจ่อย นับแต่นี้ต่อไปมึงต้องฟังความกู
เอา เป็นหยังผมคือฟังคุณล่ะ
เพราะว่ากูเป็นแม่ใหม่ของมึง ถ้ามึงบ่ฟัง มึงเจอมีดแส้กูคัก
เฮ็ดมันโลดนะแม่เอ้ย
เตะมันเข้าผาโลดนะอีแม่
จั่งแม่นกูมาอยากจากสามแม่ลูกนี่เด้เนาะ มาบ่ทันเท่าใดก็วางมาด โดดเตะก้านคอเด้เนาะ เฮ้ย คันสิโดดเตะก็ย้านบ่มีบ่อนอยู่ โอ้ย ก็ได้แต่คิดไว้ในใจ
เอาแนมหน้ามันด่าอีแม่ในใจเด้อ
โอ้ บักซาดซั่ว มึงด่ากูในใจ โอ้ ผามือใส่หู
เฮ็ดเลยแม่ เฮ็ดมันโลด จ่อยบ่ตอบโต้จักคำ ได้แต่แนมเบิ่ง แต่ก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใด เช้าวันถัดไป แม่เลี้ยงก็ได้ปลุกจ่อยออกมาเฮ็ดกิน
จ่อยเฮ้ย ตื่น ตื่น
คือมาปลุกแต่เช้ากะด้อกะเดี้ย
ลุกแม่
โอ้ยเนาะ
จ่อยเอ้ย จ่อย กูหิวข้าวละเนี่ย
บ่ขานบ่ได้ยิน
ลุกมาแต่แม่สิลุกบ่ คันบ่ลุกสิไล่หนีแต่เฮือนนี่ล่ะ
อยากกินเป็นหยังบ่เฮ็ดเอง
มึงหนีแต่เฮือนกูแม่
เออ เออ ถ้าคราวเดียว สิเฮ็ดดอกนะ
จ่อยย้านบ่มีบ่อนอยู่ ก็เลยจำเป็นต้องเฮ็ด
นึ่งข้าวก็กู ล้างถ้วยก็กู เฮ็ดกินก็กู โอ้ จะแม่นอยากฮ้ายเด้เนาะ
แล้วละบ่ แล้วละบ่ หิวแล้ว
แม่ ผมอยากกินข้าวแล้ว
โอ้ย จะแม่นเนาะ มันอยากกระโดดเตะก้านคอสามแม่ลูกแท้เด้เนาะ เป็นจั่งใดวะ
เพื่อมันสิมาเจ็บจุกบักคัก
เชิญสวาปามเลยครับ
ป่านนี้จั่งมาเนาะ แม่นแล้วนะ
เบิ่งมันเฮ็ดหน้าคือบ่พอใจนี่อีแม่
โอ้ มาอยากเตะยอดดังแท้เด้ สิยืนเก๊กเอาเท่อีหยัง แล้วแล้วก็หนีติ
ผมถ้ากินข้าว
ไม่ บ่ให้กิน
แต่ผมเป็นคนเฮ็ดเด้
มึงถ้ากินของเหลือจากกูน่ะดีแล้ว
จ่อยสิบ่ทนอีกต่อไป
ปาด มันกล้าเนาะ บักภาค ครับ จับมันนะบาดเดียวนี้
เออ
มึงโดน มึงโดน
จับนี่ จับมัน อ๋อ ผมไม่เสียอีหยังนี่
เดี๋ยวมึงก็สิฮู้เอง
เฮ็ดโลดแม่ เฮ็ดมันโลด
เอามาสะใจแท้นะ
เออ แอ๊ก กูสลบ
แม่เลี้ยงใจโหดได้ตบจ่อยจนสลบไป
จับมันไปขังอยู่ในห้องใต้ดิน
ครับคุณแม่
เล่นกับไผไม่เล่น มาเล่นกับกู
และแล้วแม่เลี้ยงใจร้ายก็ได้จับจ่อยเข้าไปขังอยู่ในห้องใต้ดิน
โอ้ โอ้
<clears throat> โอ้ แล้วผมสิออกไปแนวใดล่ะ ท่านแม่ครับ ซ่อยผมแน่ ผมยังบ่ทันอยากตาย <laughs> ฮะ แม่นเสียงอิหยังวะ เฮ้ อยู่เป็นเพื่อนจ่อยแน่เด้อ จ่อยฮู้สึกเหงานะ บุ๋ยงึกหัวอีก เฮ็ดคือเพิ่นเข้าใจหมู่เว้า หา แม่นหยัง โอ้ มีแนวกินอีก ให้ผมบ่ครับเนี่ย โอ้ ก็เป็นตาแซ่บเนาะ โอ้ ข้อยเห็นทางออกแล้ว
และความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีปะปนอยู่ครับ หนูตัวนี้ขุดอุโมงค์ที่สามารถเฮ็ดให้จ่อยออกไปได้
ขอบคุณหลายๆ เด้อครับคุณหนู ถ้าบ่ได้คุณหนูผมก็ตายในห้องนี้แน่นอน โอ้ คือมันเป็นตาฮักตาแพงแท้น้อหนูนี่ ผมฟ้าวไปก่อนเด้อครับเด้อ เดี๋ยวแม่เลี้ยงสิมาเห็น
จ่อยบ่รอช้า รีบหนีออกจากเฮือนหลังนั้นทันที และด้วยความที่เหนื่อยล้าจากการเดินทางก็เฮ็ดให้จ่อยเผลอหลับนอนไป และบ่ดนก็มีชายคนหนึ่งที่กำลังดูดน้ำเก๊กฮวย เมื่อดื่มหมดแล้วเขาก็ได้ถิ่มกระป๋อง แต่บังเอิญว่ากระป๋องนั้นก็มาตกที่ต่อหน้าจ่อย คนที่ผ่านไปผ่านมาเห็นก็คิดว่าแม่นขอทาน และด้วยความที่หน้าตาของจ่อยน่าสงสาร หลายคนจึงนำเหรียญคนละสองสามเหรียญมาให้จ่อย จ่อยตื่นขึ้นมาด้วยความมึนงง
เสียงอิหยังมาดังคลอกแกลกๆ อยู่แถวนี้วะ หืม อ้าว แม่นไผเอาเงินมาปาไว้หม่องนี้ เอ๊ะ แนมขวาบ่มี แนมซ้ายก็บ่มี หรือว่ามันสิหล่นมาจากฟ้าบ่เนาะ เอ๊ะ มันก็เป็นไปได้เด้ล่ะ แม่นบ่วะ ก็ดีคือกันเลย จ่อยกำลังหิวอยู่พอดี
<laughs> จ่อยบ่ฮู้ว่าเงินนั้นมาจากไส เขาก็เลยคิดว่ามันหล่นมาจากฟ้า
เอ้า หมอนี่ ตะกี้คือเห็นตำหุ่งอยู่ มาขายจี่กล้วยแล้วบ่
แนมหยัง สิสั่งก็สั่งแม้ล่ะ
อันซื้อจี่กล้วยแหน่ครับ
ได้ครับ
เอาสองหน่วยเด้อ
ได้ครับ ถ้าคราวเดียวเด้อ
ผัดไวๆ นะ หิวข้าวนี่ โอ้ บ่ได้ใจเว้ย คือนานสุกแท้น้อ เอ๊ะ เสียงอิหยังวะ
ประกาศ ประกาศ มื้อแลงมีงานคัดเลือก หาโตผู้ชายที่เหมาะสมที่จะได้แต่งงานกับเจ้าหญิงซินโดเรลล่า จบข่าว
โอ้ เป็นตาอยากไปเบิ่งเนาะ บ่เคยเข้าไปในวังจักเทื่อ จ่อยอยากเข้าไปแต่บ่มีเครื่องนุ่ง เงินก็ยังเหลือส่ำนี้
แม่นหยังล่ะ แนมหน้าเฮ็ดหยัง เอาๆ ให้ดีดอกก็ได้วะ
โอ้ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับเด้อ คุณคนขายจี่กล้วย
ขอลำเพลินแหน่
ฟ้าเอ๋ยฟ้า ท่วมบ่ท่วมก็อย่าแม่มัน
เป็นหยังคือต้องซี้มาทางผม
ก็ให้ซี้แน่เนาะ
พ่อค้าเห็นจ่อยบ่มีเงินก็เลยให้จี่กล้วยฟรี และจ่อยจึงเหลือเงินมาซื้อเครื่องไว้ใส่ไปงานของเจ้าหญิง
มีชุดงามๆ บ่ครับ ผมซื้อแน่
เอาแบบใดล่ะครับ เอาแบบหล่อน้อยหรือหล่อหลาย หรือหล่อพอกระเทิน
ผมขอหล่อที่สุดในโลกเด้อครับเด้อ
โลกส่วนโตบ่
เออ จั่งใดก็เอามา
ได้เลย ถ้าคราวเดียว
ไวๆ เด้อ ฟ้าวไปกินจี่กล้วยนี่
เออ สิฟ้าวไปไสเนาะ อันนี้ครับ ได้แล้ว
โอเค จับเอาเงินในถุงส่งครับ จับดีๆ เด้อ จับผิดชีวิตเปลี่ยน
โอเคครับ ได้แล้ว
และในที่สุดจ่อยก็ได้ชุดไว้ใส่ไปงานของเจ้าหญิง ตัดภาพมาที่สามแม่ลูก
นี่ลูก มื้อแลงในวังเขาสิจัดงานคัดเลือกเอาคนที่จะได้แต่งงานกับเจ้าหญิงได้ เจ้าหญิงต้องเป็นของลูกแน่นอน
เฮ้อ เจ้าหญิงต้องเป็นของภาคต่างหากล่ะ
เอ้า มึงสิเอาแนวใดวะ
เอาก็เอาติ
หยุด อย่าเถียงกัน เดี๋ยวมื้อแลงเฮามาลุ้นกันว่าไผสิได้
ครับคุณแม่
กับผมนั่นแหละ
สองอ้ายน้องมั่นใจในความหล่อ และหวังว่าจะได้แต่งงานกับเจ้าหญิง และงานคัดเลือกเอาคู่สมรสของเจ้าหญิงก็เริ่มขึ้น
และแล้วก็มาถึงเวลาอันสำคัญที่ทุกคนรอคอย วันที่เจ้าหญิงซินโดเรลล่าของเฮาสิได้แต่งงาน
จ่อยบ่ได้คาดหวัง ยืนกินจี่กล้วยอย่างเดียว
จี่กล้วยก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ต่างจากสองอ้ายน้องครับ
เจ้าหญิงคืองามหยดย้อยแท้วะ
สมคำล่ำลือ
แต่เจ้าหญิงต้องเป็นของผม
กล้าเว้าเนาะ อย่าสิคิดว่าคุณสิหมานส่ำผม
และกติกาของพวกเฮาก็คือ เจ้าหญิงของพวกเฮาสิโยนพวงมาลัย และถ้าไผที่ฮับได้ก็จะได้แต่งงานกับเจ้าหญิง พร้อมแล้วบ่ครับที่สิหมานในมื้อนี้
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
คันพร้อมแล้วเฮามาเริ่มกันเลย ขอเสียงดังๆ อีกครั้ง
โยน
โยนเลยครับ โยนเลย โยนเลย ถ้าพร้อมแล้วโยนเลยค่ะเจ้าหญิง
และถ้าพวงมาลัยไปตกที่ไผ ก็คงบ่แม่นเรื่องบังเอิญ คนคนนั้นก็ต้องมีวาสนา และลมแห่งโชคชะตาก็จะพัดพวงมาลัยวงนี้ไป แต่เรื่องบ่น่าเกิดครับ พวงมาลัยได้ตกที่สังกะสี
อ้าย อู้ ได้แล้ว เจ้าหญิงของเฮาได้แต่งงานกับสังกะสี
โอ้ ไม่
มันเป็นไปบ่ได้
และลมแห่งโชคชะตาก็ได้พัดพวงมาลัยลงมา
แต่เดี๋ยวก่อน พวงมาลัยได้ตกลงมาอีกแล้ว แล้วที่สำคัญคือมันจะตกลงที่ใคร
แต่สุดท้ายพวงมาลัยนั่นก็ได้ตกลงมาที่จ่อย
และแล้วก็ได้ผู้โชคดี ผู้ชายที่ยืนถือจี่กล้วยตรงนั้น โอ้ ไม่ ไม่นะ
โอ้ ไม่ จ่อยยืนกินจี่กล้วยโดยที่บ่ฮู้โตว่าอิหยังสิเกิดขึ้นกับเขา
เอา เป็นหยังก็คือแนมเบิ่งแนวนั้นนะ หืม เอ้า มาจั่งใดวะ เฮ้ย นี่เฮาสิได้แต่งงานกับเจ้าหญิงบ่ แล่นติล่ะ
และด้วยความฟ้าวของจ่อยจึงเฮ็ดให้รองเท้าเบื้องหนึ่งของเขาหลุดไป เจ้าหญิงซินโดเรลล่าเห็นก็เสียใจที่ชายจ่อยบ่อยากแต่งงานกับเขา ปาด
อ้าว ฟ้าวไปไสล่ะนั่นนะ
เป็นข่อยเด้เนาะ
กลับมาก่อน เอ้ยเนาะ อีสาว ตามหาโตชายคนนั้นเดี๋ยวนี้ มันออกมาได้แนวใดวะ
หั่นติ แต่มันออกแนวใดวะ เจ้าหญิงได้เห็นรองเท้าของจ่อยที่ตกอยู่ใต้ต้นไม้
นี่คงจะเป็นรองเท้าของเขาสินะ ต้องตามหาซะแล้ว
วันถัดไป เจ้าหญิงและคนฮับใช้ของเขาได้เดินทางออกตามหาคนที่เป็นเจ้าของรองเท้ากิ่งนั้น แต่ทุกคนภายในบ้านก็ใส่เกิบคู่นั้นบ่พอดี จนมาถึงเฮือนจ่อย
มีใครอยู่ข้างในไหม ถ้าได้ยินแล้วโปรดออกมาเว้านำกัน มีอะไรคะคุณผู้หญิง ที่นี่มีผู้ชายจักคน สองค่ะ สอง ลูกชายฉันเอง พวกเขาอยู่ภายในเฮือนค่ะ เข้ามาติ รอช้าหยังล่ะ ลองใส่เกิบนี้ด้วยค่ะ ถ้าใส่ได้ได้แต่งงานกับเจ้าหญิง
โอ้ ผมพร้อมมากเลย
ผมตื่นเต้นมาก คันซั่นก็จัดเลยค่ะ อา พากใส่เลย
ผมสิได้เมียแล้ว <laughs> มับเข้าให้ คือคับแต่อีแม่ใส่บ่ได้เลย
คนต่อไป
พากเสียใจเด้
คันคนมันสิหมานบ่ต้องเฮ็ดหยังหลาย นี่ จั่งใดพอดีเป๊ะเลย
หลมครับหลม
ฮะ โอ้ย จะแม่นเสียเวลากับสามแม่ลูกแท้เด้วะ ให้ลองก่อนเนาะ โอ้ย
และในระหว่างที่เจ้าหญิงกำลังจะกลับ จู่ๆ หนูตัวนั้นก็ได้ขึ้นมา
โอ้ หนูมันเห็นอะไรน่ะ ไม่มีอะไรหรอกค่ะ ที่นี่หนูเยอะนะ โอ้ ที่นี่มีห้องใต้ดินด้วย
เสร็จอีแม่ บาดนี้มีคนฮู้แล้ว ตาย
หรือว่าจะมีคนอยู่ในนั้นน่ะ ไขกุญแจเดี๋ยวนี้ อุ๊ย ตายกู เงย
และสุดท้ายแม่เลี้ยงก็ยอมเปิดกุญแจ เมื่อเจ้าหญิงเปิดขึ้นมาก็พบว่ามีผู้ชายคนหนึ่งอยู่ในนั้น
โอ้ เป็นอย่างที่เว้าไม่มีผิดเลย มีผู้ชายจริงๆ ด้วย เดี๋ยวฉันจะลงไปดูเอง ระวังด้วยนะคะเจ้าหญิง
จ่อยกำลังนอนหลับสบาย จ่อยบ่ทันฮู้โตว่ามีเจ้าหญิงอยู่ในนั้น
โอ้ นี่เจ้า ข้าจื่อเจ้าได้
ฮะ เสียงไผวะ มาจั่งใดครับ
คุณคือชายเมื่อคืนนี้
สงสัยท่านสิจื่อคนผิด
เอาตีนขึ้นมา
สิเฮ็ดหยังล่ะครับ
เดี๋ยวเจ้าก็สิฮู้เอง นี่
โอ้ ใส่พอดีเลยครับ
นั่นไงเจ้าจริงๆ ด้วย เจ้าไม่อยากแต่งงานกับข้าเหรอ
เออ ก็อยากอยู่ครับ แต่ผมมาเบิ่งตัวเองแล้ว บ่มีอิหยังเหมาะสมกับเจ้าหญิงเลย ผมบ่กล้าอาจเอื้อมดอกครับ
นี่แหละคนที่เหมาะสมกับข้าที่สุด ข้าไม่ได้เลือกคนที่ฐานะและหน้าตา ข้าขอแค่ความรักและความซื่อสัตย์จากท่านก็พอ
โอ้ เจ้าหญิงช่างดีกับผมเหลือเกิน
เจ้าชื่ออะไร
ชินโดเลจ่อยครับ
โอ้ ชื่อเหมือนกันเลย
ท่านชื่อจั่งใดอ่ะ
ซินโดเรลล่า
เออ
<laughs> แต่งงานกับข้าเถอะซินโดเลจ่อย
จ่อยฮู้สึกหมานว่ะ แต่งครับแต่ง เย้ย จ่อยสิได้เมียแล้ว
ข้ารักท่านนะซินโดเรลล่า
ข้าก็รักเจ้าซินโดเลจ่อย
และแล้วซินโดเลจ่อยกับเจ้าหญิงซินโดเรลล่าก็สมหวัง และนี่คือผลงานของหนู ซึ่งหนูตัวนี้ก็เป็นวิญญาณแม่ของจ่อยที่ตายไปแล้ว ตัดภาพมาที่ครอบครัวหรรษา พ่อของจ่อยได้เมียเป็นคนที่สาม หน้าตาหุ่นห้อยเซ็กซี่ แต่แม่เลี้ยงกับลูกๆของเขาก็เสียมกเสียใจหลาย ทั้งความเจ้าชู้ของพ่อและความผิดหวังจากเจ้าหญิง <sighs> เฮ้ย นี่แหละครับ การกดขี่ข่มเหงผู้อื่น มันจึงเป็นตาบาปที่ตามสนองพวกเขา เฮ็ดให้เขาบ่มีความสุข